สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarlena Aus ส่วนวันนี้เราก็มาเที่ยวกันที่ Byron bay ค่ะ จะพาทุกคนมาดูในตัวเมืองของ Byron bay เนาะว่าเป็นยังไง ซึ่งพวกเราก็มาเที่ยวกันที่นี่ครั้งแรกเนาะขับผ่านมาหลายรอบแล้วแต่ไม่ได้มาเที่ยวในตัวเมืองนี้ ถึงแล้วค่ะโรงแรมที่เราจองไว้เนาะเป็นอพาร์ตเมนต์ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูข้างในเนาะว่าเป็นยังไง อพาร์ตเมนต์นี้ก็อยู่ในตัวเมืองเลยเนาะ ในตัวเมือง town ที่เรามาเที่ยวกัน ก่อนไปเข้าในอพาร์ตเมนต์ก็จะต้องมาเช็คอินก่อน ที่จอดรถอยู่ข้างล่างเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไง ที่จอดรถอยู่ข้างล่างใต้อพาร์ตเมนต์เนาะ พอหลังจากนั้นเราก็เดินขึ้นมาฝั่งทางนี้เป็นฝั่งทางเข้าข้างหน้าเนาะ ส่วนฝั่งที่เราขับรถไปคือฝั่งข้างล่างที่จอดรถ เปิดประตูเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำเนาะ บริเวณสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้อยู่ข้างหลังโอ้ยเด็กๆเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าจะลงมาเล่นน้ำกันแล้วดูเซน่ารีบเกินเขาเป็นคนที่ชอบเล่นว่ายน้ำมาก ส่วนอพาร์ตเมนต์ที่นี่มี2ชั้นเนาะเราอยู่ชั้นบนสุดเราเอากระเป๋าเอาอะไรขึ้นไปเรียบร้อยแล้วทุกคนเรามาถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ดูเฉยๆเนาะเผื่อใครอยากรู้วิดีโอนี้ว่าอพาร์ตเมนต์นี้เป็นแบบไหนป่ะขึ้นไปข้างบนชั้น2กัน นี่คือวิวจากข้างบนของสระว่ายน้ำเนาะเป็นประมาณนี้แดดร้อนไม่ค่อยมีคนที่สระสักเท่าไหร่ เปิดประตูเข้าไป ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเขามีห้องครัวให้เราด้วย นี่ส่วนมากอพาร์ตเมนต์ก็มีห้องครัวอย่างว่าแหละเนาะ เป็นประมาณนี้ห้องครัวก็ใหญ่อยู่เนาะเขามีของใช้ทุกอย่างเลยบริเวณรอบข้างเขาจะมีทีวีข้างหน้าด้วยเนาะเดี๋ยวพาไปดูข้างหลัง ข้างหลังนี้ก็จะเป็นที่มีที่นั่งเนาะสำหรับชมวิวชมอะไรก็ว่าไปเนาะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูห้องอ๋อดูห้องนี้ก่อนห้องนี้เป็นห้องน้ำอพาร์ตเมนต์นี้มีแค่ห้องน้ำห้องเดียวใช้รวมกันเลยเนาะส่วนนี้เป็นห้องของเรากับคุณสามีแล้วก็เซน่าเนาะนอนด้วยกัน3คน
Can you gonna kossa?
ปะ พาทุกคนขึ้นไปดูห้องของเด็กๆกัน ห้องเด็กๆอยู่ชั้นบน ห้องเด็กๆก็จะเป็นประมาณนี้ สองเตียงอยู่ในห้องเดียวกันเนาะ เป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่งอยู่ข้างหลังซึ่งปิดประตูได้ เขาก็จะมีทีวี มีพัดลม มี aircon ให้ด้วยเนาะ ห้องข้างในนี้จะเป็นห้องของลูกสาวคนโตเนาะ นี่ ห้องนี้ไม่มีพัดลมห้องนี้ไม่มีแอร์ มีแต่พัดลมเนาะ อ๋อตอนนี้เด็กๆ หลังจากที่เราแพ็คกระเป๋าแพ็คอะไรเสร็จแล้ว เด็กๆก็มาเล่นน้ำกันเลย เซ you put sun cream on เนาะ เซน่ารอไม่ไหวที่จะเล่นน้ำ แต่ก็ร้อนมากทุกคนแต่เด็กน้อยอยากเล่นน้ำเพราะว่าเขาร้อนกันเนาะ <laughs> เซนาก็เป็นคนที่ชอบเล่นน้ำมาก แต่เขาตอนนี้ช่วงนี้เซนาก็ยังเรียนว่ายน้ำอยู่เนาะ แต่เขายังว่ายน้ำยังไม่ได้100%คือเขาต้องมีตัวช่วยแบบนี้เนาะ ทุกครั้งที่เขาลงสระว่ายน้ำเขาก็จะยิ้มมีความสุข เพราะว่าเขาชอบเล่นน้ำมากเซนาอยู่ได้ทั้งวัน See the hotel.
Come on, see over here.
I saw you coming.
What are you doing? Come on, Daddy.
What are you doing?
I don't know. No. Jack coming in?
โอ้เอลงมาเล่นน้ำ <laughs> เดี๋ยวสงสัยจะร้อน
That's the way to do it, <laughs> straight in.
Huh?
Don't think about it, straight in.
What?
I said that's the way to do it. <laughs> Don't think about it.
Get a floaty.
Yeah, sure.
I can do it myself.
I know, I better help, eh?
I can do it. Why?
Okay, you look like Don King. You the Don King, the boxing promoter. I'm glad we drove down just to swim.
ตอนนี้เด็กๆก็เล่นได้กันสักพักแล้วเนาะกำลังจะเตรียมตัวขึ้นแล้วหลังจากนี้เราก็จะพาทุกคนไปดู ในตัวเมืองของ Byron bay เนาะไปดูแถวๆบริเวณข้างๆนี้ ไป เตรียมตัวอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเซน่าใส่รองเท้าคุณสามีซื้อให้ใหม่เลยโดยเฉพาะมา holiday ที่นี่ดูรองเท้า ไปทุกคนค่ะในตัวเมืองก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะเป็นร้านเล็กๆๆๆๆเป็นร้านขายเสื้อผ้าขายอาหารค่ะบาร์ drink อะไรก็ว่าไปเนาะเพราะว่าที่นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ ที่ Byron bay แห่งนี้เขามีห้างอยู่แต่ห้างของเขาเป็นห้างเล็กๆเนาะสิ่งที่เป็น character ของเขาสิ่งที่โดดเด่นของเขาก็คือร้านอาหารอยู่ติดกับถนนมีหลายซอยมากติดติดกันอย่างนี้เลยอะเนาะ นี่คือจุดเด่นของ Byron bay เนาะ เราจะเดินไปเรื่อยๆเนาะเดินพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอร้านอาหารเราจะพากันไป ทานอาหารเที่ยงกัน อาหารเที่ยงรวมทั้งอาหารเย็นด้วยเนาะเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารติดกันประมาณนี้เราจะไปทานสามีว่าจะไปทานอาหารที่คลับนี่ครับตรงนี้ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะเปิดหรือเปล่าเพราะว่าช่วงโควิดเขาปิดเนาะ บริเวณรอบข้างโอ้ฝั่งทางนู้นคนที่บาร์แห่งนู้นคนเยอะมากเลย แล้วก็เดินไปเรื่อยๆวันนี้ออกกำลังกายทุกคนนี่ สรุปแล้วคลับเราได้สอบเขาถามเขาเรียบร้อยแล้วเขาคลับยังไม่เปิดเลยทุกคนเราก็เลยมากันที่ร้านอาหารติดทะเลแห่งนี้ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ร้านอาหารนี้เป็นร้านอาหารซีฟู้ดเนาะเรานั่งข้างนอกบริเวณข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้เลย เป็นแบบนี้เลยติดกับทะเลเลย นี่เป็นเมนูอาหาร ร้านอาหารที่เรามากินนี้เป็นร้านอาหารซีฟู้ดทุกคนเดี๋ยวดูเนาะว่า อาหารซีฟู้ดที่ Byron bay จะน่ากินหรือเปล่า
Cheers, cheers, oh, cheers, mummy.
ก็กาซี่มี
Oh, sorry. Cheers, Uncle Cap.
อะไรคะ
Mixed grill.
Yes, this is my one.
Down here, my wife.
Thank you.
Oysters down here for everybody to share. Yep. More to come. Hang on there.
What you get, Daddy?
Hang on.
โอ
That's the oysters for us all these days.
้ สามีสั่งออยจ้า รันชีนะน่ากินมาก ของเราเป็นซีฟู้ดบาสเกต น่ากินมาก
Same boy.
ของคุณสามีเป็นสเต็ก again ไปที่ไหนก็สั่งแต่สเต็ก มาร้านอาหารซีฟู้ดก็สั่งสเต็ก ด้วยนะ เดี๋ยวสปาเกตตี้อร่อยไหมคะ Yes. ของเอมาแล้วตัวแรกเขาสั่งเป็นซูชิทุกคน แล้วเขาไม่ชอบเขาก็เลยสั่งใหม่ เป็น mixed grill ซีฟู้ดเหมือนของเราเลย
Yeah, do you want the drink stick?
นี่เราก็เช็คบิลเนาะเดี๋ยวมาดูราคา ค่าอาหารซีฟู้ดของเรามื้อนี้สำหรับ10คน 6คนเนาะมาดูสงสัยน่าจะแพงมากเลย มาเช็คดูราคากัน
That's it, you got back.
คุณสามีกำลังจะจ่าย ดูราคาทุกคนค่ะ ราคามื้อเดียว 420 บาทสำหรับร้านอาหารซีฟู้ดสำหรับวันนี้
กินข้าวอิ่มแล้วก็จะพามาเดินช้อปปิ้งเพื่อในการย่อยอาหารเนาะร้านนี้เป็นร้าน surf shop ซึ่งอยู่ติดกับร้านอาหารซีฟู้ดที่เรากินกันเมื่อกี้ ลูกสาวคนเล็กอยากมาดูกางเกงใส่ว่ายน้ำเนาะที่ประเทศออสเตรเลียเขาไปที่ไหนทุกที่ต้องมีร้าน surf shop ทุกคนเขาเป็นคนออสเตรเลียชอบร้าน surf shop มากจะเป็นร้าน surf shop ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก ชุดเกี่ยวกับกีฬาทางว่ายน้ำอะไรประมาณนี้เนาะ มาแป๊บเดียวก็ได้แล้วเสียเงิน ไปเดินกันต่อเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นในตัวเมืองเนาะที่เราเดินผ่านกันมาก่อนที่จะมาทานอาหารเย็น เนี่ยเขาจะข้างๆจะเป็นร้านอาหารเป็น
เข้ามาดูร้านนี้กัน ร้านนี้ก็เป็นชุดของเด็กๆ เผื่อเซนาจะได้สักชุดเนาะคุณสามีเขาบอกว่าเขาอยากได้กางเกงขาสั้นให้เซเลน่าสักตัวสองตัว บริเวณภายในร้านก็จะเป็นประมาณนี้
What size would you say? Like they do them
ว้าว
What size would you be, babe?
4, 4 to 5 นี่เราจะเอาตัวนี้ทุกคนเป็นกางเกงขาสั้นใส่ เดินทะเลอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวต่อด้วยร้าน Aldi เนาะเราจะมาซื้อของ ไปใส่อพาร์ตเมนต์เราเนาะไปใส่ตู้เย็น
Who's got a coin?
ส่วนที่ Aldi ถ้าใครมาซื้อของที่ Aldi เราก็จะต้องมีเงินมา สำหรับ หยอดไอ้นี่เนาะหยอด รถเข็น
ซื้อของซื้ออะไรเสร็จแล้วก็ หน้าที่ก็คงจะเสร็จเนาะแล้วหลังจากนี้เราก็จะกลับห้องไปพักผ่อน แล้วยังไงก็เจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าเนาะของวันต่อไปมาดูว่าเราจะทำอะไรกันเนาะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะชอบกันเนาะส่วนวิดีโอนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วยังไงเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปในวันพรุ่งนี้เนาะว่าเราจะไปทำกิจกรรมอะไรกันที่ Byron Bay ที่นี่เนาะส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย